อ้าว หลงเอื้อยแล้วทุกคน ไปแล้วพุ้น อีพ่อไปหาเจ้าแล้ว <laughs> เอามาแล้วแม่ <laughs> มันหลงแม่ไม่ได้ เร็วๆ <laughs> ไม่รู้จักมันเจ็บเลย เออ ไม่เจ็บ มันเจ็บหรือไงฮะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับจิ๊บน้อยลูกนายฮ้อยเหมือนเดิม วันนี้เราไม่ได้ไปเลี้ยงไอ้เจ้าดื้อ แต่ว่าเรามีหลานชายไปเลี้ยงแทน เราก็จะลงไปเล่นกับเจ้าดื้อกัน ไป ไหว ไหว <laughs> อะไรเนี่ย ทำไมขี้ตมเต็มตัวเลยนี่ ทั้งแม่ทั้งลูกเว้ย บ่เล่นน้ำเด้อ เว้ย มันสิเหยาะอีค้างเด้นั่น น้ำค้างระวังดื้อชนนะลูก ถอยออกจากดื้อเลย <laughs> เดี๋ยวดื้อชน เพิ่นละไปเหยาะอีค้างเด้น่ะ ทุกคนค่ะ มันก็สิมีหลายๆ คนที่บอกว่า เลี้ยงควายแล้วก็เข้าใกล้ควายบ่ได้เนาะ เลี้ยงมาเลยหลายตัวมาก เยอะมาก แต่ก็เข้าใกล้มันไม่ได้ สำหรับจิ๊บเด้อ จิ๊บอยู่กับควายมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดแล้วด้วยซ้ำอะ พ่อแม่เลี้ยงควายมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดเลย บ่มีตัวใดที่จับบ่ได้ <laughs> เห็นไหมล่ะคุณ บ่มีตัวใดที่จับบ่ได้ จับได้ขี่ได้ แล้วก็ทุกครั้งที่จิ๊บทำคลิปขี่ควาย จิ๊บสิขึ้นตัวนี้ อีขี้มึนตัวนี้ล่ะ เพราะว่าตัวอื่นจิ๊บขึ้นบ่ได้ ทำไมถึงขึ้นไม่ได้ มันตัวใหญ่ แล้วก็มันสูง เฮากระโดดบ่ถึง มีตัวนี้ล่ะเฮาขึ้นได้ ลูกสาวเฮาเด้นี่ ขี้มึน ขี้มึนสมชื่อบ่ ตีก็บ่ไป ตีเข้าไป ตีจั่งใดก็บ่ไปจ้า ขี้มึนคือหยัง อันมื้อนี้น่าจะอิ่มแล้วมื้อนี้ ให้หลานไปเลี้ยงให้น่าจะอิ่มแล้ว เว้ยแน่ ลึงเอ็ดเป็ดอยู่ เบิ่งบักนี้หน่อยในบัดนี้ บักนี้หน่อย เห็นแต่หน้า <laughs> ทำอะไรเด้อ ทำอะไร เอ้า เอ้า เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังหวา อิ่มแล้วบ่มื้อนี้นะ ดื้อ อย่าเตียง ดื้อขายของให้แม่ก่อน <laughs> ดื้อขายของให้แม่ก่อน เร็วๆ ช่วยแม่ทำมาหากินก่อน <laughs> เร็วๆ วางไว้ วางไว้ เออ ช่วยแม่ขายของ อุ้ยน่ารักมากเลยลูก ยุ้ยรู้เรื่องด้วยอ่ะ ช่วยแม่ขายของแล้วเก่งมากเลยค่ะ ลูกสาวเว้ย ยิ้มสวยด้วย นี่ เอ้า <laughs> ย่องบ่ได้พอสองเทื่อ <laughs> ถ่ายวิดีโอไว้ซื่อๆ โอ๊ย ขี้มึน น้ำลายเต็มหูแม่นึง มันก็บ่เป็นแล้ว น้ำลายเต็มหัวเลย หนูจะมาเอาคอพาดบ่าเหมือนลูกไม่ได้นะ โอ้ พุ้น อ้าว คนขา เฮาสิลองสั่นขนมอันนี้เด้อ เบิ่ง เบิ่ง มันสิได้ยิน มันสิเฮ็ดจั่งใด เด้อ เด้อ <laughs> เอาไหม <laughs> เอาวะดิ <laughs> เด้อ เด้อกับยายเร็ว อย่าเอากันนะแม่ <laughs> เร็วๆ เอา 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 เร็วๆ เล่นกับยายเร็ว <laughs> เฉย เฉย <laughs> มันคือบ่เล่นนำเจ้าแม่ เพิ่นสิว่าบ่อยากเล่น ผีมาเบิ่งแล้วมันเล่นกับแม่มัน ผีเอ้อพุ้นน่ะ <laughs> พุ้นน่ะ เบิ่งแล้วแม่ พุ้นละว่ามันละบ่เล่น เบิ่ง มันเล่นกับผี เฮ้ย โอ้ ยายรอเล่นด้วยแม่ บ่ได้ให้มาเล่นกับแม่ ไปเล่นกับยาย <laughs> บอกว่าให้ไปเล่นกับยาย ยายอยากเล่นนำก็บ่เล่นนำยาย เร็ว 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 ไม่รู้จักมันเจ็บเลย เออ ไม่รู้จักมันเจ็บหรือไงฮะ บ่ฮู้จักมันเจ็บ แม่ว่านะ บ่ฮู้จักมันเจ็บ นี่แหละทุกคน ให้เล่นกับแม่ก็บ่เล่น ให้เล่นกับยายก็บ่เล่น สิท่าเล่นแต่กับเฮาอย่างเดียว ไป เอามันไปเข้าคอกกัน ดื้อมานี่ หลงแม่แล้วบัดนี้ แม่อยู่คอกพี้นะ เอ้า ทุกคน บุกดูมันไปแล้วจะไปหาเอื้อยได้บัดนี้ พุ้น เอื้อยอยู่คอกใหญ่พุ้น มีนา มีนาจ๋า อ้าว หลงเอื้อยแล้วทุกคน ไปแล้วพุ้น อีพ่อไปหาเจ้าแล้ว เอามาแล้วแม่ มันหลงแม่ไม่ได้ อะไรปีใหม่ ดื้อมา มา เอ้ย พุ้นแม่อยู่พุ้น สิไปหาเอื้อยจั่งใดเดี๋ยวนี้ เอ้า แม่ก็ต้องผูกก่อน เอามา มา เออ เหยียบตีน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเสื้ออีแม่แม่ผู้นี่ เบิ่ง เบิ่ง เฮ้ยเนาะ พวกบ่อยากเล่นนะ เดี๋ยว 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 สิเล่นนำอยู่ เอ้ย เดี๋ยว ก็ยังว่า เสื้อดำหมดแล้วนี่ ไหนอีหล่ะ ถอยเลย ดื้ออะ ดื้อกวนแม่ไม่รู้เรื่องเลย ไปแล้วค่ะทุกคน สำหรับมื้อนี้กะพอส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวพาเด็กๆ ไปพักผ่อนนอนก่อนนะจ๊ะ พอดีแม่กับพ่อเอาฝูงใหญ่มาพอดี เฮาก็สิไปผูกฝูงใหญ่นำเพิ่นนะจ๊ะบัดนี้ ไป